สวัสดีครับพี่น้องป้องไปเลยไอ้น้องนุ่ง ลุงป่าอามัดสุขุสุขคนครับเถ่าแต่แขวแต่อังนุ่มสามทิศท่านแนวมาอีกแล้วครับ ครับมาผมมาพอกับสามทิศมีกะอยู่สวนอยู่หน้าคือเก่าแล้วครับมื้อนี้มาสูบน้ำให้ยายนางครับสูบน้ำใส่ผักให้ยายนางเนาะครับเนาะ นี่ครับ ผักก็เริ่ม ผักกระจ้อนก็เริ่มบางแล้วเนาะพี่น้อง ยายนางเราก็ตัดไปแน่แล้วเนาะครับเนาะก็มีแต่ ยอดที่มันปงไหมครับนี่ นี่ครับสูบแล้วได้ได้ครึ่งนึงแล้วครับ สูบมาจากห้วยพละห้วยคุ้มมุมพละพี่น้อง ยายนางเราขยายไปอีก สองสามคู่ครับ ก็บอกว่าบ่บ่ให้ เฮ็ดไปต่ออีกดอก พอแล้วครับว่าส่วนมันสิปลูกหมักแตงหรือว่าข้าวโพดเนาะครับเนาะก็ บ่รู้ว่าสิปลูกหยังก็จังรอเบิ่งครับยายนางเราสิลงหยัง ก็อีกครึ่งนึงพี่น้องนี่น้ำก็สิเต็มแล้วครับนี่ ใช้เวลาสูบบ่โดนหรอกครับ ประมาณบ่ถึงชั่วโมงดอกหมดนี่ แต่ว่าเฮามันอยู่ปลายปลายน้ำเนาะครับปลายทาง น้ำกาดสิ ไหลมาสาแน่จังน้อยครับ หมอกแห้งครับหมอกแห้งมื้อนี้แต่ว่าอากาศก็พอดีครับบ่ร้อนบ่หนาวเนาะ แต่ว่าหมอกค่อนข้างสิแห้งครับสิหนา ก็เป็นผลดีต่อผักแหละครับคันหมอกมันอากาศมันเย็นๆเนาะครับ เพราะว่า ผักพวกนี้ก็เป็นผักฤดูหนาวเนาะครับผัก มันมักอากาศแบบนี้ครับ แต่ว่าแม่กีซ้อนหลายหลายพี่น้องกีซ้อน ถ้าเสียวไฟเอา หยังมาลงสิกะย่านมันมาจ่อผักแย่นางเนาะครับ หน้าสามทิศนี่หลายครับแม่กีซ้อน เนี่ยครับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ก็สิสั้นแน่จังน้อยเด้อครับเพราะว่าสามทิศกับบ่เดี๋ยวคาทางกล่องมานำครับก็มาแต่เช้ามาแต่พุ่นละ ตีห้า ตีห้ากลัวๆครับเช้ามืด น้ำซ้ายนี่ก็ สิได้สูบลงแล้วครับนี่ น่าสิสามทิศหยุดพุ่นละอีกจัก สองสามมือ จะสิสูบลงแล้วครับเพราะว่าน้ำมันก็แห้งแล้ว ยายเราก็ตักขึ้นมา หดผักยากเนาะครับเนาะ ให้มันขึ้นมาหด แถวอันโค่นต้นกล้วยพอดี กาผักกันย่างหลายอยู่ครับนี่ นี่สิ กาดขาวเราครับ ซี่หอมกะ พ่อลกกินแล้วครับนี่ ลกได้แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง สามทิดเก่ารถให้รถเขามาไถให้แล้วนะครับ ตอนแรกเขาให้ทิศลาแล้วครับมาไถให้พอดีแก้ยากครับก็เลยให้ เด็กหน่อยอยู่บ้านนี่แหละมาไถให้ครับ ไถไปรอบเดียวเนาะครับ เดี๋ยวไถเราก็เสียเขามาปั่น ปั่นรอบนึงเราก็สิไถอีกรอบนึงก็สิพ่อแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ บ่ทันให้เขามาปั่นดอก อีกจักมือสองมือก่อนให้ให้ดินมันแห้งจังหน่อยครับเพราะว่าดินมันก็ซุ่มอยู่ ปั้นแล้วก็สิพักไว้สักก้อนเนาะครับก็สิไปตัดพันอ้อยพันหยังสักก้อน เดี๋ยวดินมันสิแห้งก่อนไปตัดพันอ้อยไว้สักก้อนก็จังสิให้เขามาไถนะครับ ไถอีกทีนึงเราก็พ่อเราก็สิเอารถมาปลูกเลยครับใส่รถปลูกครับ บ่ใส่คนดอก เอารถปลูกเอาครับ ผ้าเค็งกับบอนดีดีหลายๆครับ ว่าสิบ่สูบบ่หยังได้ปีนี้ก็ได้มันเป็นจังได รอเบิ่งน้ำครับขันน้ำมันแห้งอีหลีกะ มันสูบน้ำลงบ่ได้ครับนี่มันต้องถ้าสูบลงก็ต้องสูบลงสานี่สะก่อน ก็จัง สูบจากสานี่มาใส่สานี่อีกเทื่อนึงเนาะครับ แต่ว่าทุกปีน้ำมันก็ก็กุ้มปีอยู่ดอกครับสานี่ แต่ว่ามันก็สิขอดลงไปแน่จังน้อยตรงหญ้าพุ่นละครับ บรรยากาศดีๆพี่น้องเช้านี่ครับ หมอกหนาๆ พอดีครับอากาศซ้ำนี่ บ่ร้อนบ่หนาวเนาะครับพอดีพอดีเลย งัวก็เอาเขาไปบ้านแล้วครับเอาเขาไปไว้ในบ้านแล้วเนาะ เพราะว่าเอาไปเลี้ยงทางหน้าทงพุ่นเนาะครับหมองสามทิศสุปลาพุ่นละ เอาไว้นี่มันก็นี่แหละครับพักย้าย วัวเขาสิไล่ไปเลี้ยงเนาะครับ เอาเข้าบ้านนะครับพุ่นละ บ้านเขาวัดน้ำนะให้หนาหน้าพุ่นละครับก็จังสีได้ เอาลงมา เอาครับสิพ่อแล้วครับน้ำพอดีอัน ไอ้ไส้เพิ่นนี่ละ เป็นเห็ดสวนคือกันนี่ละ เพิ่นเสียวน้ำ สามทิศก็เลยบอกว่าให้เพิ่นเปิดว่าวทั้งผุนเลยครับเราก็ปิดว่าวของสามทิศไว้เนาะครับ มันก็สิบ่ได้ ติดเครื่องติดหยังไหมเอา เอาเอาสามทิศขออนุญาต ปิดน้ำปิดหยังให้ยานางไว้ก่อนครับ สามทิศสิไปทำงานน้ำครับมื้อนี้ อ๋อบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ น้ำหัวน้ำสวนคือเก่าเลยพี่น้องช่วงนี้ก็ คือว่านเนาะครับ ยามเวียกยามงาน ยามให้ยามหน้าครับ แล้วจากให้จากหน้าจากเขาจากน้ำก็เป็นหัวเป็นส่วนแล้วครับบ้านนี้ เอาสามทิศเดียวบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องเป็นคลิปสั้นๆเนาะครับพอได้ ฝากได้คุยได้วริจากับพี่กับน้องเขาครับ ครับพี่น้องท้ายนี่ก็สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับ พอพี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปยังกะจังค่อยชมค่อยติดตามครับ ภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางในมอมอบควรสามทิดก็ขอโทษขออภัยครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ